สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้กลับมาอยู่กับในเกม Raycity Rebirth เดี๋ยวแล้วนะครับผม วันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำกิจกรรม ที่ เรียกว่าใหม่แต่ไม่ใหม่ เพราะว่าจัดไปแล้วหนึ่งซีซั่นนะฮะ <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้ผมอยู่ที่ตัวรองเนาะ อ่า ก็เดี๋ยวเหตุผลก็มาดูอีกทีนะครับผม อ่า มาแล้วครับ ก็คือกิจกรรมนี้เอง ก็คือ Motorshow นะครับผม มันเป็นกิจกรรมที่สำหรับคนที่ชอบแต่งรถนะครับผมก็เอามาลงสมัครกัน แล้วก็ให้คนในเซิร์ฟเนี่ย โหวตนะครับผมว่า อ่า เราอะชอบคันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคันถ้าคนไหนเนี่ยแต่งได้โดนใจนะครับผม เขาก็จะได้รับโหวต เนี่ยครับ แบบเยี่ยมอะติ๊กถูกอะเออนั่นแหละ แบบเยอะๆนะครับผม และคนที่ได้ รางวัลสามอันดับแรกนะครับผม ก็ จะได้ของรางวัลตามนี้เลยครับผม ก็คือ เซตบูดากอนนะครับผมที่เข้ามาใหม่เนาะ อ่า อ่า อันนี้นะครับผม ก็ยังไม่ได้เข้าร่วมเนาะ เพราะว่า อ่า ก็จะเอามาทำคลิปนี่แหละครับ <laughs> นะครับผม อ่า วิธีเข้าร่วมทำยังไง ก็คือไปที่ด้านล่างซ้ายครับ หรือว่ากดปุ่ม อี ซี ก็ได้ครับผม แล้วก็มันก็จะมีคำว่า Motorshow อยู่อะครับผม อ่า กดมาเลย ปึ๊บ อ่า มันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้เนาะ อ่า แล้วเวลาลงทะเบียนเนี่ย เราก็กดที่ตรงนี้ครับ ลงทะเบียนรถ อ่า มันก็จะใช้หนึ่งเลนในการลงทะเบียนนะครับผม อ่า ผมก็จะแต่งเป็นแบบดำแดงอย่างนี้เนาะ แล้วก็มีตัวหนู อ่า นะครับผม แล้วก็ลงทะเบียนไปเลย แน่ใจไหมว่าจะลงทะเบียน คลิกตกลงนะครับ อ่า ผม ผมก็จะได้มาอยู่ใน Hall of Fame แล้ว เอ้ย ผมก็ได้ <laughs> ได้มาอยู่ใน Motorshow แล้ว แล้วก็รอคนมากดไลค์นะครับผม อ่า สำหรับใครที่จะมากดไลค์นะครับ ก็ วิธีนี้เลยครับ ก็คือ เลือกรถ ที่เราชอบนะครับผม อย่างสมมุติ ผมชอบอันนี้สมมุตินะ ผมก็กด เยี่ยม อ่า ของเขาก็จะขึ้นเป็นหกนะครับผม ก็จากห้าเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับผม มันสามารถโหวตชอบหรือไม่ชอบก็ได้เนาะ อ่า ของผมจะเป็นตัว Dark Sky นะครับผม เพราะว่าตัวหลักเนี่ย ที่เอาตัวนี้มา เพราะว่าตัวนี้มันมี อาร์ ซี วัน นะครับผม แต่ว่าตัวหลักผมเนี่ยไม่มี อาร์ ซี วัน นะฮะ ก็ เลยเอาตัวนี้มาทำคลิปแทนนะครับผม เพื่อที่จะแนะนำ เผื่อบางคนไม่รู้นะครับผม ก็ เพราะว่าผมเห็นแบบเข้าร่วมกันร้อย ร้อยกว่าคนเองนะครับผม อ่า เนี่ยครับ สำหรับใครที่ อ๋อ อันนี้คือซีซั่นที่แล้วเนาะ เสียเนี่ยครับ ซีซั่นที่แล้วจะเป็นของรถกาเบียนนะครับผม อ่า ก็มีแต่งสวยๆกันเยอะเลยนะครับผม เนี่ยครับ คนที่ได้รับการโหวตเยอะสุดนะครับ เขาก็จะได้ของรางวัลไปนะครับผม ของรางวัลแต่ละซีซั่น ไม่เหมือนกันนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะ อ่า เนี่ยครับ กิจกรรมของ อ่า Motorshow เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม มาแค่นี้เลยครับ แล้วก็จะบอกว่า อย่าลืมโหวตให้ผมด้วยนะฮะ อยากได้เหมือนกันบูดากอนเนี่ย <laughs> โอเคครับผม ประมาณนี้ อ่า ในส่วนของกิจกรรม Motorshow เนาะ สามารถไปเลือกได้เลยนะ มันไม่ได้มีตั้ง ยี่สิบเอ็ด หน้านะทุกคน ก็ไปดูได้ว่าชอบ แต่ละคนเนี่ยชอบสไตล์ไหน ทุกคนก็จะมีแบบ ไอเดียแบบต่างกันเนาะ ก็บางคนมาเป็นแบบตำรวจเลย บางคนก็มาแบบ โอ้โห นกเขียวอะไรเลยนะครับผม ก็ เนี่ยครับ สีเขียว สีรุ้งเลยอะ เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะเนี่ย อ่า เรา เราสามารถดู ดูไอเทมที่เขาตั้งได้ด้วยนะ อ่า แล้วก็เอาไปแต่งตามเป็น reference ก็ได้นะครับผม อ่า ก็ดูว่าเขาใส่อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ เนาะ ก็ประมาณนี้ อ่า เราสามารถดูได้เลย อันนี้ก็สวยนะเนี่ย อ่า เนี่ยครับ ก็ดูไปเรื่อยๆได้เลยครับ ชอบอันไหนก็โหวต เราสามารถโหวตได้แบบ ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับ อืม เนี่ยครับ เราชอบอันไหนแล้วก็ ไอ้นี้ไปเลย อืม ประมาณนี้ครับ ก็ดู ดูไปเรื่อยๆก็ได้ครับ มันมีตั้ง ยี่สิบเอ็ด หน้าเนาะ ก็ร้อย ร้อยสี่สิบสามคันนะครับผม รวมผมด้วยเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำ สำหรับกิจกรรม Motorshow ครับ กิจกรรม Motorshow นะครับผม ถ้าจบซีซั่นแล้วเนี่ย ก็ของรางวัลเนี่ย ก็จะถูก ส่งเข้าไปในตัวเลยนะครับผม ก็น่าจะส่งทางจดหมายเนาะ ซึ่งซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้ทำคลิปเพราะว่าผมไม่รู้ว่า อ่า มันจะส่งไปยังไงนะครับผมว่า เฮ้ย ต้อง รอประกาศไหมอะไรยังไงนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำเนาะ ซีซั่นแรก เป็นของกาเบียนนะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตามนี้ครับ อย่าลืมโหวตกันด้วยนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สาม พิมพ์ได้เลยทุกคน ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับผม ผมขอขายของนิดนึง ก็คือทางตอนนี้นะครับผม ทางคลับ MainFriend นะครับผม ก็ อยากจะเปิดรับสมาชิกนะครับผม เพิ่มเนาะ เพราะว่าเราเนี่ยอยากวอลคลับกันแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมคนขาดสุดๆไปเลยนะครับผม ก็คือคุณสมบัตินะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย อ่ะ สดๆไปเลย ก็ตอนนี้นะครับผม คลับบัฟนะครับ ก็จะเป็น อ่า drop อ่ะ ดูตรงนี้ก็ได้ อ่ะ เนี่ยครับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็สาย drop สายวิ่ง quest สายฟาร์มนะครับผม อี พี เพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คลับนี้จะเป็นสไตล์แบบลุงๆหน่อยเนาะ อ่า ตามที่หัวคลับบอกนะครับผม ก็อาจจะไม่ได้ค่อยเฮฮากันมากนะ <laughs> แต่ก็มีเรื่องให้คุยกันได้ทุกวันนะครับผม ก็ถ้าสนใจก็ขอคนที่คุยรู้เรื่อง แล้วก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะครับผม เพราะว่าคำนี้มันขับลุงๆเนาะ อารมณ์ก็จะแปรปรวนนิดๆ หยอกหยอก <laughs> ก็มาเจอกันได้นะครับผม ก็ถ้าใครอยากสมัครก็มาได้เลยครับ ก็เนี่ยครับ ติดต่อไปเลยครับ หัวขับนอตโตะนะครับผม อ่า หรือไม่ก็ ที เอ็ม แซด นะครับ จะเป็นคนรับเข้าขับนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ สำหรับขับ MainFriend นะครับผม อ่า ในอนาคตเนี่ยเราอยากมีปั๊มเป็นของตัวเองนะครับผม แต่ก็ขอรวบรวมสมาชิกก่อนเนาะ เพราะว่าตอนเนี้ยสมาชิกที่หลักๆเนี่ยก็ อ่า ออนกันแบบเวลาว่างไม่ค่อยตรงกันนะครับผม ก็เลยทำให้วอยากนิดนึง ก็เลยอยากจะขอเปิดรับสมาชิกเข้ามาเพิ่มนะครับผม และในอนาคตไว้สำหรับวอลคัพแค่นั้นเลยจริงๆนะครับ ก็เข้ามากันได้เนาะ ถ้าใครอยากเจอผม อยากเจอพี่ๆในคลับอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็มาได้เลยนะครับ ยื่นใบสมัครกันมาเลย ซิปกันมาได้เลยนะครับ นอตโตหรือ ที เอ็ม แซด นะครับ หรือว่าจะซิปมาหาผมก็ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากเดี๋ยวผมส่งต่อให้นะครับ ให้ถามว่าทำไมต้องเป็นสองคนนี้ เพราะว่าสองคนนี้เขาจะเป็นคนคัดอีกทีเนาะ อ่า ขอดูแลตัวเองได้นะ ใครที่เริ่มเล่นใหม่ก็เข้ามาได้นะครับผม หัว หัวขับแจกใบคูณนะครับ หยอก ไม่รู้ อันนี้เราแต่อารมณ์เขานะ <laughs> อ่า ก็เนี่ยครับ ก็จะมีคนที่เข้ามาใหม่เนาะ เออ ก็แจกไปแล้วนะครับผม ส่วนใครที่เริ่มเล่นใหม่นะครับผม ไม่ต้องกลัวนะ อ่า สามารถพิมพ์ในคลับได้เลยนะครับผม ว่าให้ไปช่วยวิ่งอะไรเงี้ย เดี๋ยวน่าคิดว่าจะมีคนใส่นกไฟไปช่วยเวลเนาะ แป๊บเดียวเนาะ เลเวลสามสิบ สามสิบห้าน่ะ คุณก็สามารถดูแลตัวเองได้แล้วเนาะ เออ มา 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 ใครที่เริ่มเล่นใหม่ ขอเริ่มเล่นใหม่จริงๆนะ ไม่เอาตัวไก่สร้างมาขับแล้วก็ออกนะครับผม อ่า ขับเราเนี่ย อี พี เลเวล สิบเอ็ด นะครับผม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ก็อีก สี่เปอร์เซ็นต์ จะอัพเวล สิบสอง แล้วนะครับผม ก็ช่วยๆกันเนาะ ขับเรามีพ่อค้านะครับผม อ่า สองที สามที ซี เอช นะครับผม สามารถเสิร์ชเพจได้เลยนะครับผม มีพ่อค้าเนาะ อ่า อ่าเป็นไงบ้างครับสำหรับกิจกรรม Motorshow นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมหวังว่าจะได้รับรอยยิ้มจากมุมปากของทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ